สวัสดีทุกคนนะครับ เรามาต่อกันที่ part 3กันเลยดีกว่า ตอนนี้เวลาที่ผมเล่นเนี่ยเป็นเวลาตี 2นะครับ เนื่องจากว่ามันยังค้างคาใจผมอยู่นะ ผมก็เลยเปิดมาเล่นซะเลย <laughs> ตอนแรกก็จะนอนอยู่แล้วนะ แต่ก็ ฝืนใจมาก่อน แล้วนี่คืออะไรเนี่ย มีตุ๊กตานะครับอยู่ด้านหน้า แล้วก็ปุ่มไกลๆเหรอ เพื่อเปลี่ยนทิศทางการไหลของหุ่นใช่ไหม มีลงไปข้างล่างกับขึ้นไปข้างบน อ๋อ มีหลายปุ่มด้วยนะครับ ค่อยๆขึ้นแล้วกันเนาะ มีสีเหลือง แล้วปุ่มตรงนี้มันอยู่ไหนอะ มีปะ หรือมันไม่มี ขึ้นไปอีกนิดนึง นี่ไง สีฟ้า ไป โอเค ขึ้นไปด้านบนตรงนี้ แล้วก็กดสีเหลือง ใช่ไหม สวยงาม ขึ้นไปอีกนิดนึง แล้วเราจะเอาตุ๊กตาไปทำอะไรเนี่ย <laughs> ไปขึ้นไปอีกนิดนึง ไม่รู้นะครับว่าเล่นเกมนี้เวลานี้เนี่ยจะฝันร้ายหรือฝันดีกันแน่ แล้วก็ อ๋อ อย่างสุดท้าย แล้วเราก็ได้ตุ๊กตามา เพื่ออะไร มีแค่นี้ใช่ไหม เรากลับลงไปข้างล่างนะครับ หรือว่าจะต้องใช้ตุ๊กตาตัวนี้เป็นตัวเปิดประตูเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง หรือว่าใช่ กระโดดได้ปะ มันน่าจะกระโดดได้หรือเปล่า <laughs> จริงด้วยครับ มันจะต้องใส่ตุ๊กตานะ ถ้างั้นก็ไปกลับขึ้นไปข้างบนอีกรอบนึง เพื่อที่เราจะ โยกนะครับ โยกตัวสะพานนะ ต้องกดอะไรบ้าง มันเลื่อนช้าจังเลย วัยรุ่นใจร้อน ได้แล้ว แล้วเราก็จะลงไปข้างล่างนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปประตูนี้ ซึ่งไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือประตูอะไรนะ งงๆเลยบอกตรง ระวังอย่าเข้าไป จะต้องสแกนด้วยหุ่นในนี่นะครับ ถึงไม่รู้ว่ามันจะเป็นระบบอะไรก็เถอะ <laughs> เก็บคืนได้ปะ โอ้โห เสียงเปิดประตู ข้างหน้ามีเหมือนกับ ทางอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราไปไม่ได้ รถไฟเหรอ ไม่ใช่ เอาเป็นว่าเข้าท่อแล้วกันเนาะ มีทางซ้ายกับทางขวา ไปทางขวาแล้วกัน ขวาร้ายซ้ายดี <laughs> เรามาโผล่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ประตูเปิดไม่ได้นะ แล้วเราเข้ามาตรงนี้เพื่ออะไร ทีวี ประตูปิดอยู่ ประตูตรงนี้ก็ปิดอยู่ มีสายไฟตรงนี้ โอเค น่าจะต้องไปอีกด้านหนึ่งนะครับ รู้สึกเหมือนจะเป็น puzzle หน่อยๆปะ ฉากตรงนี้ หรือไม่ก็ puzzle เต็มๆนะครับ เปิดไม่ได้ ไม่เป็นไร ด้านนี้ก็ได้ ที่ผ่านมาเกมมันแหลกๆอะครับ ผมเพิ่งรู้ว่าที่ไหนได้ ผมปรับภาพสูงสุดอยู่นะ ครั้งนี้ก็เลยปรับลงมานะครับ เนื่องจากว่าคอมมันไม่ได้แรงสู้ที่จะเปิดภาพสูงสุดได้นะ แต่ผมก็รู้สึกว่าภาพมันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เลย นี่คือ อ๋อ จะต้องเอาไฟมาใช่ไหม สีแดง สีเขียวตรงนี้ เชื่อมสายเหรอ จัดไป ผมทำถูกปะเนี่ย แล้วก็หมุนตรงนี้ เพื่อเปิดอันนี้ออกใช่ปะ เอ้า แล้วมันเอาออกไง อ๋อ จะต้องรีบอย่างนี้นี่เอง โอเค รีบกลับ รีบกลับ แล้วก็แปะ เพื่อเปิดประตูนี่ไง เราเปิดประตูเชื่อมแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็เปิดด้วยเหมือนกัน puzzle อีกแล้วเหรอ อ๋อ ทางเดิม แล้วเรากลับมาทางเดิมทำไมอะ อ๋อ มันมีเวลาจำกัดนะครับ มัวแต่งง ก็คือเราจะต้องเชื่อมสายไปแปะตรงนู้นอีกทีนึง โอเค โอเค เพิ่งเข้าใจ เอาใหม่เลย เอาใหม่ แตะตรงนี้ แล้วก็ปล่อยสีเขียวออก แปะสีเขียว ยกไป แล้วก็แปะ ไป เราทำเวลานะครับ เข้าใจโจทย์แล้ว แล้วก็ เอาเขียว อ๋อ อันนี้ โอเค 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 แล้วก็แปะ เอา หรือมันไม่ใช่ ผมทำผิดเหรอ <laughs> แล้วนี่คืออะไร มันประตูมันหนีบสายไฟอะ อ๋อ มันจะต้องเชื่อมสายตรงนี้อีกทีนึงอีก โอเค โอเค เข้าใจผิดกี่รอบแล้วเนี่ย ขอโทษครับ ขอโทษ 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 <laughs> โอ้ นึกไม่ถึงนะว่าจะต้องใช้เสาไฟอีกรอบนึง ก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่ได้ เดินกลับกันเลยทีเดียวแบบนี้ จัดมา จัดมา ครั้งนี้จะไม่พลาดแล้ว ฮะ <laughs> ย้อนกลับไปนะครับ ครั้งนี้จะไม่พลาดแล้ว <laughs> ยังมีแผนสำหรับนาย ลุกขึ้นมา ขอโทษครับ จะลุกเดี๋ยวนี้แหละ เซฟล่าสุดอยู่ตรงไหนนะ โอ้ โผล่ตรงนี้เลย โอเค ไป แล้วก็ปล่อย เชื่อมสายอีกรอบนึง รอบนี้มาแน่ ผมมั่นใจ <laughs> ปล่อยตรงนี้ แปะ กลับ แล้วก็แปะ ขอบคุณมากครับ แล้วทำไงนะ เชื่อมสาย แล้วก็แปะ นี่ไง ได้แล้ว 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 ได้ไปสักทีนะ ไปเปิดไฟฝั่งนู้น เพื่อที่เราจะได้ เปิดได้ยัง ยังเปิดไม่ได้นะครับ ประตูฝั่งนู้นน่าจะเปิดแล้ว แสดงว่าเราจะต้องมุดท่อกลับไปนะ ไป ได้เวลากลับ อุ๊ย เอ้า What แล้วอย่างมืดเลยคืออะไร ประตูเปิดไม่ได้โอเค เกมมันบังคับให้เรามาทางนี้นะครับเพื่ออะไร ด้านบนมีเหมือนกับอุ๊ยเดี๋ยว อะไรอะ
Asked you to play fair, and you cheated!
ไม่ได้โกง
Hate cheaters!
อยู่ๆก็โผล่มา
Going to play one last game!
เกมอะไรอะที่จะเล่น
It's called Hide and
ซ่อนแอบเหรอ เล่นยังไง เล่นยังไง
10,
เอาขอนับเวลา10 9 8 7ไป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 ลงข้างล่างข้างล่างใช่ไหมโอเคแล้วเราต้องซ่อนตรงไหนอะ มีด้านซ้ายกับด้านขวา เราไปด้านซ้าย ซ้ายอีกทีนึงโอเค ด้านซ้ายแล้วก็ซ้ายอีกแล้วเหรอ การซ่อนที่ดีที่สุดคือการวิ่งหรือเปล่า <laughs> ถ้าเกิดเราอยู่ข้างล่างอย่างเดียวถ้าเกิดเราซ่อนนะครับมันจะอยู่กับที่นะ สักวันหนึ่งเขาก็ต้องหาเจอแต่ถ้าเกิดเราวิ่งเนี่ยยังไงเขาก็หาไม่เจอ <laughs> หรือเปล่าเราอาจจะวิ่งไปเจอกันก็ได้นะครับ มาอุ๊ย กระตุกกระตุกอะไรเอ่ย โหลดผีหรือเปล่าเมื่อกี้เพิ่งเจอไปเองยังไม่เห็นกระตุกเลย ฝั่งนี้คือท่ออีกแล้ว ลงท่อมาเพื่อที่จะ โอ้ my god ทางยาวขนาดนี้มืดก็มืด ถ้าโผล่มานี่คือทางตันเลยนะข้างหลังก็ไม่มี <laughs> เอาจะรอดยังไงอะ มีซ้ายกับขวาโอเคขวาตันนะครับ ทางซ้ายแล้วกันเนาะ จะไปยังไงเอ่ย ตรงนี้ก็ทางตันปะ หรือผมหาดูอ๋อโอเค <laughs> มันมีไอที่โยกก็ไม่บอก เราขึ้นสายพานจะไปโผล่ที่ไหนอะไรอะ เราเหมือนกับได้ถ้วยรางวัล แล้วนี่เราโผล่ที่ไหนแล้ววะ มาเปิดประตูทางออก มันไม่เปิดอะทางออกอะ จะต้องหา อะไรมาเปิดหรือเปล่า โอเคมาทางนี้นะครับ มีรูป Mommy knows best แม่รู้ดีที่สุด จริงปะเนี่ย แม่รู้ดีจริงปะ <laughs> เปิดประตู ซ้ายกับขวา ทางมันไม่น่าไว้ใจเลย เปิดประตูอีกทีนึง เปิดประตูเสียงมันฝืดๆนะน่าเอาน้ำมันมาโรย อะไรอะเกียร์ สีทองเก็บไม่ได้นะครับ เป็นเหมือนกับ puzzle อีกแล้วหรือเปล่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น สายอะไร ข้างบนนี้คืออะไร ขึ้นไป เพื่อ อะไร เพื่อมาดูวิวเหรอ ใช่ไหม ช่างมันนะครับ เปิดอันนี้ เอ๊ะ มันมีเวลาจำกัดเหรอขอดูที เปิดได้หรือยัง มันคือ puzzle นะครับ แต่ว่าผมกดมั่วจนถูก ถือว่ากดมั่วถูกก็ดีแล้ว เราได้ไปต่อนะครับ ทางด้านหน้าก็ มันยังมืดแล้วก็ไกลเหมือนเดิมเลยอะ ใช่ไหม เราจะต้องทำอะไรอะ Objective อยู่ที่ไหน กดแท็บเราจะ เดี๋ยว มาอีกแล้วแม่ ไปที่ไหนอะเสียงใกล้มาก เสียงใกล้มาก ข้างบนปะใช่ปะไอ้ข้างบนฉากดูวิวอะ ไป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  สวยจริงด้วย มันคือการซ่อนใช่ปะ โอเค รอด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  โอ้โห นึกจะโผล่ก็โผล่ ระทึกขวัญเลย ไปยังอะ แม่ แม่ไปยัง <laughs> ถ้าเกิดลงไปผมจะโดนแบะปะ โอเคแม่ไปแล้ว โอ้ คิดถูกคิดผิดเนี่ยมาเล่นตอนตีสอง <laughs> หัวใจเต้นไม่หยุดเลยนะ มีคันโยก โยกทำไมเอ่ย อ๋อ มันไม่มีเฟืองนะครับ โอเคนะ แล้วอันนี้คือ ไฟมาแปะตรงนี้ มันคือเตาหลอมเหรอ สวยมากเลย หลอมแม่ได้ปะ <laughs> ล่อมาหลอมได้หรือเปล่า อะไรอะเฟืองอีกแล้ว เอ้า แล้วเอาเฟืองไปทำอะไรเอ่ย ขึ้นมาข้างบนได้ แล้วก็อ๋อนี่ไง ใส่โมนนะครับ ใส่โมนเข้าไป อ๋อ เมื่อกี้คือโมนใช่ไหม เพื่อที่เราจะทำต้นแบบของมันออกมานะครับ แล้วก็หลอมอีกครั้งหนึ่ง สวยงามเลย รู้สึกไม่ปลอดภัยไงก็ไม่รู้ที่นี่ ใช่ไหม ข้างบนมีที่ซ่อนให้ปะ ไม่มีแล้วนะรอบนี้ เปิดออกมา เราได้โมแล้ว แล้วเราก็เอาไปใส่นะครับ เพื่ออะไรอะ เพื่อเปิดประตูเนาะ โอเค แปะ แปะ ฮัลโหล สวยงาม เราน่าจะ ทาง <laughs> ทำไมทางมันเป็นอย่างนี้อะ ทั้งมืดทั้งยาวเลยอะ อุ๊ย เดี๋ยว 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 ไม่ทันเตรียมตัว ไม่ทันเตรียมตัว เดี๋ยวก่อนนะ แม่ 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 ซ่อนเหรอ ปิด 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 ขอร้อง อย่านะ ไม่รู้ไม่เห็น ไม่มีหรอก ลืม ตาฝาดเมื่อกี้ อย่าเปิดด้วยนะ อย่าเปิดไฟนะ ผมเผาทั้งเป็นเลยนะ อย่างเงี้ย ไปยังอะ ไปหรือยัง โอเค น่าจะไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเขาไม่ตอบเรา โอ้ย ทุกอย่างปลอดภัยดีใช่ไหม ตรงนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ ที่เก็บเหมือนเดิมนะครับ ที่เก็บมนตอนแรกนะ ไประวังอย่าเข้าไป ใช่ ลุงงี้น่าจะอ่านป้ายก่อน <laughs> ทางที่แม่มาเขามีอะไรอ่ะ มีใยแมงมุมอีกแล้ว มันคือตัวละครตัวหนึ่งใช่ไหมครับ ไอตัวที่ปล่อยใยแมงมุมอะครับ มีคันโยก คันโยกของอะไรเอ่ย สีแดง ไป อุ๊ยมาอีกแล้ว ฉันจะไปไม่ลา ฉันจะชิปกดสุด อุ๊ย ด้านซ้าย โกงปะเนี่ย มือจะยาวไปไหน ไปทางไหน เอาเดี๋ยว เดี๋ยว แหลกด้วย ข้างล่างทางตัน เลี้ยวมาทางนี้ แล้วยังไงต่อ ยังไงต่อ โผล่ฝั่งนี้ แม่ ดักหน้า ดักหน้า ซ้าย ขวา ขวาละกัน ขวาละกันนะ ทางตรงมีไหม อุ๊ย ติด อะไร อุ๊ย คือ ถามหน่อย เล่นครั้งแรกให้ผ่านอะเป็นไปได้หรือเปล่า <laughs> มันยังไม่จบ ลุกขึ้นมา โอ้ ระทึกขวัญจริงๆเลย part นี้ <laughs> เกิดที่ไหนอ่ะ อ๋อ เกิดที่เดิมเลยนะ ไป วิ่งเลย วิ่งเลย ครั้งนี้เราต้องรอดนะครับ ด้านซ้ายมา เราออกขวา เสียงอยู่ใกล้มาก กระตุกอีกแล้ว มาตรงนี้ที่ไรกระตุกตลอดเลย มันหมายความว่ายังไง เราจะต้องขึ้นให้ทันนะ เมื่อกี้เราขึ้นไม่ทัน รู้สึกเหมือนเป็นไปไม่ได้เลยที่จะรอดใน การพยายามแค่ครั้งเดียว ใช่ไหม ขึ้นไป รอด นั่นไง ไม่ได้กินหรอกนะ อุ๊ย เขาขึ้นตามว่ะ เขาขึ้นตาม ทางเมื่อกี้เกือบตกแล้ว โอเค รอด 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 ไป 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 ลง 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 คันโยก ไป <laughs> อย่าเพิ่งมา โอ้ย ตัวสั่นไปหมดแล้วผม <laughs> แทนที่จะหลับไปตั้งแต่แรกก็ดีอยู่แล้วนะ <laughs> จะได้นอนหลับฝันดีหน่อย แบบนี้น่าจะฝันร้ายนะครับ แปะข้างบนใช่ไหม แปะเพื่อ access ที่เราจะเข้าไปนะครับ อีกแล้วเหรอ เพลงขึ้นแบบนี้ เดี๋ยว ผมตายแน่เลย ผมแปะไม่เสร็จ ลาก่อนครับทุกคน ผมจะไม่หันไปมอง ตาย ลาก่อน นั่นไง เกิดไหนอะ เกิดไหนถามหน่อย <laughs> ไม่อยากหนีใหม่แล้วนะ มันไกลเกินอะ ขอร้องว่าอย่าเริ่มไกล loading ขอบคุณครับที่เกิดที่นี่ หมายความว่ายังไง ทำไมเราเอสเซไม่ผ่านเหรอ เอาใหม่นะครับ แล้วพอเรากดเสร็จเราเข้าไปได้เราก็ต้องโดนไล่ล่าอีกเหรอ ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ จะไม่ปล่อยไปเลยเหรอแม่ มาต้องกดค้างนะครับ เร็วเข้าเร็วเข้า มันนานจังเลยอะแล้วฝั่งนู้นก็วิ่งเร็วเหลือเกิน โอเคไปได้ละไปได้ละไปได้ละคันโยกอะไรอะคันโยกคันโยกอะไร <laughs> ยก เอามือติด แม่ ขอโทษ ผมไม่ได้ทำผมแค่สงสัยไง
You can't do this to me!
จะถือสาคนที่ยังไม่ได้นอนโอ้โห เละไปหมดเลย นอนไม่หลับแล้วจริงๆผมควรจะใส่คำเตือนด้วยเดี๋ยว ใครอะ มือแมงมุมเหรอมันคือแมงมุมปะ น่าจะเป็นมือนะครับแต่ว่าลักษณะเหมือนแมงมุมเลยอาจจะคนที่ปล่อยใยไหม จะยังไงก็ช่างนะครับเราได้ <laughs> คนทำลายหลักฐานให้เราแล้วนะ โอเคที่ไหนแล้วเนี่ย ขึ้นมาทางนี้ Objective คืออะไรกันแน่แล้วเราเห็นภาพเมื่อกี้นี้เรายังจะ ไหวอยู่หรือเปล่าตรงนี้ frame rate ตกจังเลยอะทำไมภาพมันสวยเหรอ เราไปไงต่อ กระโดดเหรอ ใช่ไหมโอเคกระโดด กระโดดเสร็จก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาขึ้นมาข้างบนกระตุกไม่หยุดเลยอะ <laughs> คืออะไรเอ่ยโหลดผีผีตายแล้วไม่เหลือผีแล้วนะ โอเค เรากลับมาที่ game station ปะ ใช่ game station หรือเปล่า อ๋อ game station จริงด้วยครับ แล้วเราขึ้นมาบนนี้ทำไมเอ่ย มีประตูตรงนี้ ป๊อปปี้ กลับมาแล้ว สวัสดีครับมองหน้ามาช่วยแล้วนะ โอเค ไม่พูดหน่อยเหรอ
Did you kill her?
ไม่ได้ฆ่าไม่ได้ฆ่า
Good.
เอา
I'll board the train.
โอเคครับ สตาร์ทรถไฟ
We need to leave.
เราจะไปจากที่นี่กัน โอ้ เรากำลังจะจบเกมแล้วเหรอ <laughs> เรากำลังจะจบเกมแล้วเหรอ โอเคทำไมมันรู้สึกแปลกๆอะทำไมป๊อปปี้ดูไม่ดีใจเลย เอ้า สไลเดอร์ เปิดประตู นี่ไงรถไฟ เรากำลังจะถึงจุดไคลแม็กซ์ของเกมแล้วนะครับ แบบงงๆด้วย เปิดเลย access อีกแล้ว ถ้าเกิดผมยังใช้ถุงมือแดงอยู่เนี่ยจะเปิดได้หรือเปล่า ขึ้นมาข้างบน กด Tab เพื่อดูโค้ดของรถไฟ เป็นรูปกระต่าย กระต่ายอ่ะ อันนี้อะไรปุ่ม reset กระต่าย ฮักกี้วักกี้ บัสซี่บี แล้วก็มัมมี่ลองเล็ก เอ้า เราก็เป๊ะแล้วนี่นะ สีแดง สีเหลือง สีแดง สีฟ้า สี ไม่ใช่ เอาใหม่ <laughs> เอ้า ผิดเหรอ โอเค reset แล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นสีแดง สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีฟ้านี่ไง แล้วก็โค้ดส่วนสุดท้าย 3241 3 2 4 1 สวยงาม เรากำลังจะได้ออกไปจากที่นี่แล้ว อะไรอะแสงกดคลิกขวา แล้วก็ดึงเหรอ โอเค รถไฟออกขบวนแล้ว happy ending ปะ เราไม่เหลืออุปสรรคแล้วนะครับ เนื่องจากว่า Mommy Long Legs เนี่ย ตายไปแล้วนะครับ ตายแบบไม่ได้ตั้งใจด้วย ขอโทษจริงๆ เรามาพูดถึงป๊อปปี้ดีกว่าไหมทั้งที่เราเนี่ยฆ่า Mommy Long Legs ได้แล้วนะ แต่ทำไมป๊อปปี้ดูไม่ดีใจเลย หมายความว่ายังไง ไม่ใช่ว่าเธอ กลัวโดนขังไม่ใช่เหรอ เราก็มาช่วยเธอแล้วนี่ มันยังมีอะไรที่ทำให้เธอรู้สึก ไม่อยากอะไม่ชอบใจอะไรแบบนี้ ทางรถไฟก็ค่อนข้างยาวเราทำอะไรไม่ได้เลยอะ
I was so scared she'd put me back in that case.
ก็ผมช่วยแล้วไง
But you saved me.
ใช่
You're perfect.
เดี๋ยวเสียง
Too perfect to lose. I'm sorry.
ไม่เหมือนที่คุย กันไว้นี่
I can't let you leave.
เอ้า จากที่จะไปทาง ซ้าย
I've never met anyone like you.
กลายเป็นทางขวาเฉยเลย
<laughs> Do you know how long I've been stuck in that case?
ไม่รู้ว่านานแค่ไหน
Well, too long.
นานเกิน ไป
I had so much time to think and reflect. Time to figure out exactly what I would do when free. We'll set things right. Terrible things have happened. But I know that whatever I need you to do, you're capable.
ผิดแล้วผมทำอะไรไม่เป็น
We will.
ผม on air เสียงอะไร
What
เสียงอะไรอ่ะ เอ้า เสียงโดนตัดนะครับ ป๊อปปี้ แล้วป๊อปปี้ไม่เห็นเหมือนที่เราคุยกันเอาไว้เลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้นทำไมเธอเปลี่ยนไปไม่รักษาสัญญา <laughs> เพราะเราเก่งเกินไปอะเหรอ โอ้ แล้วรถไฟมันเร็วจังเลยล่ะ ทำไมมันเร็วขนาดนี้ มันรถไฟเด็กไม่ใช่เหรอ จะเป็นอะไรหรือเปล่า ถ้ามันเร็วแบบนี้มันจะเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ใช่ว่า happy สีแดงขึ้น มันไม่ happy ending หรอกเหรอ กดเพื่อเบรกใช่ป่ะอันเนี้ย เดี๋ยว stop the train ไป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  ผมว่าผมก็ดึงแล้วนะ โอเคดึงอยู่ ขอบคุณครับ เบรกทันปะ จะรอดไหมอะ โอ้โห เอาเดี๋ยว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 ล้มแล้วล้มแล้ว ไม่รอด เราไม่รอดใช่ไหม เฮ้ย ยังได้อยู่นะ ลมไม่แรง แค่หน้าเบลอเฉยๆ หน้ามืดด้วย Play Care ที่เด็กเล่นเหรอ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับเกม Poppy Playtime Chapter 2 นะ ในช่วงแรกๆที่ผมเล่นเนี่ย ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆนะ แต่พอเล่นไปกลางๆเกมผมเริ่มรู้สึกตึงเครียดยังไงก็ไม่รู้สิ มันเล่นกับความมืดเยอะมากเลยอะ <laughs> คือบรรยากาศหลอนอะไรต่างๆเนี่ยทำได้ดีมากนะครับ ภาพก็สวยมากจริงๆ โดยเฉพาะฉากไล่ที่เราโดน Mommy Long Legs ไล่เนี่ย ผมตื่นเต้นมากนะ แล้วก็ตายรัวๆด้วย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะหาเรื่องใส่ตัวทำไม จะนอนอยู่แล้วแท้ๆ <laughs> เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปแบบนี้อีกอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ